ยังไง
In, Praveen, in.
ระวั ง ดูดูดูเสียง สนั่นหวั่นไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
Oh my god.
ลูกหลานเข้าบ้าน สนั่นหวั่นไหวเออเขาทำอะไรกันเขาทำอะไรกัน
ใส่อะไรก็คือไปหมดเจ้านาย
ดื้อเหรอ
เขาทำอะไรกัน
ดื้อเหรอ
มาโดนน้อง
ระวังเท้านะ
โอ้ย
เออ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 
มาจะไหนจะไหนนะ ดื้อเหรอ
ยุงหัว
ดื้อเหรอ
เอาไปยุมหัวเลยอุ้ยพี่วินโดนลุม
ดื้อเหรอ
อ่ะพี่วินพี่วินโดนลุม
อาจจะได้
ฮะ วินวินเงยหน้ามาก่อน
เดือหัวเดือหัว
วิน วินโดนลุมเหรอลูกอืม โอ้ยอันนี้ห้าว อันนี้ห้าว เอาด้วยเอาด้วย อะจุ๊บคอน้องหน่อยจุ๊บคอน้องหน่อย อ
Oh.
ระวังน้องตก
ื
Oh, oh, oh no.
ระวังเจ็บระวังเจ็บ
ม
เอาน้องลงนะเอาน้องลง
อ้าว ยูไม่ได้ตัวเล็กหันหน้ามางี้
Oi.
ยูไม่ได้ตัวเล็กเหมือนก่อนแล้วนะโอ
อย่าอีก้กอีกกที่ไปเลย
ยน้าหลาน
Hier, geh mal, geh mal. Wil je hebben?
โอ้ยน้าหลานโดดขึ้นยาดาเน่เน่ดาดายาดาเดี๋ยวหลัง เออ ดูพี่ยาดาอิจฉา
Nee. Nee, sorry. Money. Here you go, money, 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 money.
พี่ยาดาตัว อิจฉา
Oké, voilà.
จะไหนด้วยจะไหนด้วย
เอ้ยเอาฝรั่งน้อยเอาน้องด้วยดูน้องให้ อุ้ม
Nee, maar ik kan niet.
โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้อยากให้อุ้ม อุ้มสิลูก อืม
Ik heb het gewoon niet meer. Oh, oh.
พี่ยดาหลังนะจะหักอยู่ตัวโตแล้วนะ
Ja, ben ลูกชาย
ลูกสาว
Mhm, ik zie het niet.
โตไม่เป็น เออ
แต่น้องเล่นด้วยเล่นด้วยกัน
ไหนอ่ะวินอยู่ไหน
Uh, drie maar. Heb je ook gepikt voor baby?
พ่อลูกนะ พี่ยดาอย่าโดดนะหลังหลังหักนะลูก อ่าทางนู้นไปนู่นแล้ว มีเพื่อนเล่นชอบอยู่นะคะว่า นะ วินครับ วินพาน้องเล่นอะไรลูก เวลาพูดค่อยจังยายไม่ได้ยิน
เสียงมันอยู่ในคอ
เอ้ย พูดค่อยจังเลยผู้บ่าวเนี่ย ฮะ
Goed dan.
นู่นตัวซ่าตัวซ่าดูหน้ายิ้มเป็นเลยนะ
Oké,
ตัวซ่าไอ้ตัวจิ๋วนะฮะ
Oké.
อันนี้พ่อลูก พ่อลูกปรึกษาอะไรกัน อืมเอ๊ะ อันนี้ตัวลื้อตู้ ไหนพี่ยาดาทำอะไรดูพี่ยาดาดิพี่ยาดาทำอะไรลูก อุ้ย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 สามพี่น้องอยู่ด้วยกันแล้วนะฮะ นี่ อะไรได้ได้เด็กๆหันมาบ๊ายบาย
Ik zat voor die dingen voor te gooien.
น้องประวินครับบ๊ายบายครับ นายครับไม่รู้เรื่องอ่ะนะเออหันมาไว้น้องนายนาย นาย
Zwölf oder so?